ก่อนหน้านี้เราได้สรุปชะตาดวงของแต่ละวันเกิดในเดือนมกราคม 2569 ไปแล้วครั้งนี้มาต่อกันด้วยดวงชะตาเจาะลึกทั้ง 12 ราศีประจำเดือนมกราคม 2569 ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีพลังงานดวงดาวมีการเคลื่อนย้ายครั้งสำคัญ ส่งผลให้แต่ละราศีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะ ราศีที่ 1 ราศีเมษ วันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคม ภาพรวม การงานโดดเด่นมาก มีเกณฑ์ได้รับโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ สิ่งที่จะเจอ ผู้ใหญ่จะหยิบยื่นโอกาสสำคัญมาให้ มีโอกาสขยับขยายหน้าที่การงานดี ร้าย ดีมาก เศษ9ส่วน10 ระวังเพียงแค่เรื่องการพักผ่อนไม่พอเพราะงานล้นมือ ราศีที่ 2 ราศีพฤษภ วันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายน ภาพรวม เป็นเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวผลกำไร เงินทองไหลมาเทมาสิ่งที่จะเจอ โชคลาภจากการลงทุนเก่าๆ จะปรากฏผลการเงินคล่องตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดดี ร้าย ดีเรื่องโชคลาภ เศษ8ส่วน10 แต่ให้ระวังปัญหาความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดจากการไม่มีเวลาให้ราศีเมถุน วันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ภาพรวม มีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน แต่เป็นการเปลี่ยนไปในทางที่ดี สิ่งที่จะเจอ อาจมีการย้ายที่ทำงานหรือได้เปลี่ยนวิธีทำงานใหม่ๆที่ท้าทายกว่าเดิมดี ร้าย กลางกลาง เศษ6ส่วน10 ช่วงแรกจะเหนื่อยกับการปรับตัว แต่ปลายเดือนจะเริ่มเข้าที่ ราศีกรกฎ วันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 15 สิงหาคม ภาพรวม ดวงความรักเด่นที่สุดในจักรราศี สิ่งที่จะเจอ คนโสดจะเจอคนถูกใจจากการเดินทางหรือเรื่องงาน คนมีคู่จะมีข่าวดีเรื่องการมั่นหมายหรือขยายครอบครัวดี ร้าย ดีมาก เศษ9ส่วน10 ระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินตามอารมณ์ ช้อปปิ้งเทอราปี ราศีสิงห์ วันที่ 16 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน ภาพรวม ต้องใช้ความอดทนสูงเป็นช่วงพิสูจน์ฝีมือสิ่งที่จะเจอ มีอุปสรรคจากเพื่อนร่วมงานหรือบริวารที่ทำให้หงุดหงิดใจ งานอาจล่าช้ากว่ากำหนดดี ร้าย ค่อนข้างเหนื่อย เศษ5ส่วน10 แต่ถ้าผ่านไปได้ชื่อเสียงคุณจะกระฉ่อนและมั่นคงขึ้น ราศีกัน วันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม ภาพรวม ไอเดียสร้างสรรค์ทำงานพุ่งพล่าน เหมาะแก่การเริ่มสิ่งใหม่สิ่งที่จะเจอ จะได้รับคำชมหรือรางวัลจากสิ่งที่ทำ มีโอกาสได้ช่องทางทำกินใหม่ๆ Extra Income ดี ร้าย ดี เศษ8ส่วน10 ให้ระวังเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ราศี